ใส่หม้อใส่หม้อ ดู ทำเป็น โอ้ยจริงจังนะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้ด้านผิดแล้วลูกต้องลงมีดด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะลูกด้านนี้ด้านนี้เลยลงมีดด้านนี้ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเก่ง โอ้ จริงจังเลยนะเนี่ย โอ้เก่งจังเลย เอาใส่หม้อสิลูก หั่นเสร็จแล้วก็ใส่หม้อ หั่นที่เขียงสิลูกเขียง ใช้เขียงใช้เขียงสิลูกเขียงหั่นแล้วก็ใส่หม้อ หั่นค่ะ อืมอืมอืม อืม อืม โอเคโอเคโอเค โอ้ยเก่ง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 โอ้ยหั่นก็ต้องมีดไปอย่างนี้เลยชี้เจ็กจิ๊กเจ็กชี้เจ็ก อืมใช่มันจะได้ขาดอุ้ยขาดแล้วเห็นไหม โอ้เก่งโอเค หั่นชี้เช็คชี้เช็คชี้เช็ค หั่นยังไงนะแม่บอกหั่นยังไงนะคะไม่ใช่ให้แม่บอกให้หั่นอย่างนี้ใช่ไหมชี้เช็คชี้เช็คชี้เช็ค ชี้เช็ค จับดีๆเดี๋ยวโดนมือนะคะ ชี้เช็คชี้เช็ค อย่างนั้นมันไม่ขาดลูกเราต้องชี้เช็คชี้เช็คค่ะ โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้ยตั้งใจขนาดเลยนะเนี่ย เก่ง มีกี่ชิ้นแล้วเนี่ย3 ชิ้น